สวัสดีครับ บูมเมอแรงจันทบุรีครับ นะครับวันนี้ก็ นะครับหลังจากที่ ได้ หลายท่านได้ชมคลิปไปแล้วนะการทำ บูมเมอแรงจากกระดาษนะครับผมกระดาษแข็งนะตัวนี้นะครับผม วันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะครับวิธีการทำ นะครับผม นะครับ วัสดุ คือ กระดาษแข็งนะคือกระดาษ กระดาษอัด คนละอย่างกับ กระดาษลูกฟูกนะกระดาษกล่อง ที่เป็น ชั้นๆนะครับ ครับก็ ดี ไอ วาย มาจาก นี่ครับ นะครับเป็นกล่อง กล่องกระดาษแข็งอัดแข็ง เป็นกล่องใส่ กระจก กระจกกล้องมองหลังนะครับรถยนต์นะครับผม พอดูจากวัสดุแล้ว ก็น่าจะมาดัดแปลง นะครับทำบูมเมอแรงได้นะครับก็ลองทดลองทำดูนะครับก่อน ที่จะ มาสู่ในภาคทฤษฎี นะครับผมนะครับก็ พอดีวัสดุที่ได้นะครับก็ ไม่สามารถที่จะตัดเป็นตัว บูมเมอแรงได้นะครับสามขาได้พื้นที่มันค่อนข้างแคบ ก็เลยต้องมาทำการต่อขานะครับ วันนี้ก็จะ มาบอกวิธีการทำนะครับผม โอเค อันนี้คือ ขานะครับที่ผม จัดเตรียมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกขนาดกันนะครับ นะครับ ก็ ขนาดนะครับความกว้างของใบก็คือเท่ากับ หนึ่งไม้บรรทัดเลยนะครับความกว้างนะไม้บรรทัดที่ เราใช้กันเนี่ยความยาวสามสิบเซนนะครับ ความกว้าง นะครับ ความกว้างเฉลี่ยนะครับอยู่ประมาณ สามเซนติเมตรนะครับผม นะครับ โอเคส่วนความยาว ก็ผมใช้หนึ่งไม้บรรทัดเลยนะครับ สามสิบเซนติเมตรนะครับ นี่นะครับ สามสิบเซนติเมตรเลย นะครับ ก็ ถ้าจะทำก็วาดแบบลงไปนะครับ แล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีด ออกมานะครับ สังเกตนะมันเป็นกระดาษนะเห็นไหม เป็นกระดาษแข็งนะครับ ก็ โอเคนะครับสามสิบเซน เพราะนั้นเราแบ่ง เราแบ่งครึ่งนะครับตรงนี้จุดนี้นะครับก็คือสิบห้าเซน นะครับ จะให้ดู ครับ แบ่งครึ่งนะครับที่สิบห้าเซนนะครับ แล้วก็ ขยับออกมา ข้างละ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับแล้วก็ขีดไว้ นะครับ เพื่อให้ได้ความกว้าง เวลาเราเอา เอาขามาต่อกันนะครับทำไว้ทั้งสองอันนะครับ เวลาเราวาง เราวางต่อกันเป็นสี่เป็น กากบาทเนี่ย ก็จะได้ นะครับตามรอยนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ใช้เทป ใสนะครับ ในการแปะนะครับผม ย้ำอีกทีนะครับความยาวทั้งหมด ของปีกสามสิบเซน แบ่งครึ่งกึ่งกลางสิบห้าขยับออกมาข้างละ หนึ่งจุดห้า เซนเพื่อขีด นะครับ ส่วน โค้งๆทำยังไงนะครับผมก็ใช้ เนี่ยครับ หลอดเจลล้างมือนะครับ ก็ ทาบลงไป นะครับแล้วก็ดินสอขีดแล้วก็เอา กรรไกรตัดออกมาให้มันได้โค้งนะครับ ลบคมหน่อย เวลาบูมเมอแรงมันกลับมาแล้ว เวลาเราจับจะได้ไม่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 เจ็บไม่อะไรนะครับผม โอเคงั้น จะมาต่อขาให้ดูเลยนะครับก็ นะครับวางกึ่งกลางนะครับ สังเกตเวลาเราตัดแล้วเนี่ยมันจะมีความ ความโค้งนะครับความเด้งขึ้นนะครับความงอ อย่าอย่าอย่าใช้แนวนี้นะอย่าใช้แนวคว่ำลงให้พยายามให้มันเชิดขึ้นหรือหงายขึ้นนะครับ เวลาปาบูมเมอแรงมันก็จะหมุนค่อนข้าง สูงหน่อย เดี๋ยวเรามาดัดทีหลังนะครับโอเค ผมจอยแล้วนะ ต่อแล้วปุ๊บ ต่อเซตให้มันได้ประมาณนี้ ไปก็เป็น เทปใสนะครับ ก็ตัดเทปใส เตรียมที่จะปะขาให้มัน เกิดความแข็งแรงนะครับ โอเค จัดปุ๊บเราก็ปะไปเลยเทปใส นะครับ ปะแล้วก็รีด นะครับให้มันอยู่ติดกัน นะครับโอเคฝั่งนี้ปะแล้วเอาไปก็พลิกอีกฝั่งหนึ่งด้านหลังนะครับ ก็ปะไป นะครับผมแปะ แปะดูว่ามันให้มันแข็งแรงนะครับ อ่าโอเคขนาดนี้ก็ถือว่าแข็งแรงแล้วแต่ถ้าเรายัง ยังไม่พอใจในความแข็งแรงนะครับก็จะ ทำการเสริม มุมนี้ด้วยนะครับ ผมจะเสริมให้ดูนะครับ ก็ปะอย่างนี้ไปเลย นะครับปะตรงมุมนะครับ ผมจะปะทั้งสองมุมนะ ปะสองมุมแล้วมันก็จะเหลือเศษตรงนี้แล้วก็ใช้กรรไกร ตัดเข้ามุม นะครับ ทั้งสองฝั่งแล้วก็พลิกพลิก พลิกมาเก็บกระดาษใส ให้เข้ากับปีกนะครับ โอเคครับ เท่านี้ก็ถือว่ามีความแข็งแรงแล้วนะครับ ครับแข็งแรงแจ๋วเลย นะครับ ต่อไปมาดูเรื่องการ ดัดปีกหรือดัด airfoil นะครับก็ อย่างที่ผมบอกไว้ในตัวนี้ก็คือ airfoil นิดเดียวนะครับ มันแทบจะกลับอยู่แล้วนะครับ ก็ จับอย่างนี้นะครับ จับอย่างนี้แล้วก็ บิดบิดนะครับ บิดอย่างเงี้ย นะครับเห็นไหม บิดบิดเพื่อให้มันเกิดแรงยกนะครับ บิด บิดนะครับจับ อย่าบิดแรงนะครับค่อยๆบิดครับ นะครับนี่ครับ อย่างตัวนี้ บิด ครับบิด บิด บิดโอเค เนี่ยครับ แล้วก็สามารถจัดได้ดัดได้คือถ้าเกิดบูมเมอแรงมันบินสูงแล้วก็ สามารถกดลงมาให้ต่ำนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำ สัญลักษณ์ปลายปีกไว้ให้นะ ตัวนี้ก็ใส่เป็นรูปตัว X ไป นะครับสามารถตกแต่งได้นะครับใช้ปากกาขีดตกแต่งได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ที่ผมดัดไว้นะนี่ครับ รอย slope ใช่ไหม บิดเราบิดลงมาอย่างเงี้ยมันก็จะงอ นะครับ เพื่อสร้างแรงยกนะครับ โอเค ก็แค่นี้ประมาณนี้นะครับ แล้ว เดี๋ยวผมจะ ไปทำการทดสอบให้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะ ผูก กับคลิปนี้นะครับ ลงใน YouTube นะครับเผื่อ น้องๆหรือเผื่อท่านที่หากระดาษได้นะครับเอามาลองเล่นกันดู ตัว <coughs> นี้วงบินใช้ได้เลยนะ ใช้ได้เลย นะครับ โอเคประมาณนี้ครับมาย้ำอีกทีคือความยาว ปีก สามสิบเซนนะครับแบ่งกึ่งกลางแล้วก็ขีดมาข้าง หนึ่งจุดห้า เซน เพื่อเอาไว้ต่อนะครับ ตรงปลายปีกจะตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะครับ ผมทำมนๆนะครับก็โดยใช้ นี่วางแล้วก็ตัดออกมาหรือจะใช้วงเวียนก็ได้นะครับ แล้วแต่ออกแบบดีไซน์กันนะครับ โอเคเดี๋ยวไปชมคลิปทดสอบครับ ทดสอบนะครับ ปีกนิดเดียวครับ ครั้งนะครับ โอเคขอบคุณครับ